คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คในช่วง สอง ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์นะครับก็จะมีศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันและศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนให้เราลุ้นให้เราเชียร์ให้เราได้ติดตามครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับก็สามารถกดได้เลยครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรืออีกหนึ่งช่องทางครับ แอดไลน์ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับส่วนผลงานเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับสุดประทับใจกันหรือเปล่าครับเมื่อเช้านี้โครงการของเราก็แดงทั้งกระดาษกันอีกแล้วครับก็บอกเลยครับว่าอยู่กับแจ็คบอลทูเดย์ยังไงก็สุดประทับใจกันแน่นอนครับเดี๋ยวนี้ครับก่อนอื่นที่เราจะฟังสองตัวชัวร์หน้าช่องครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้กับแจ็คบอลเดย์ไปทุกวันครับเราเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนดีกว่าครับคู่แรกนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเจอกับเอาบวกวันนี้เอาบวกเล่นในบ้านครับสถิติที่เจอกันมานะครับต้องยอมรับว่าสร้างเซอร์ไพรส์จริงๆครับในฤดูกาลที่แล้วครับเอาบวกครับสามารถเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ไปและกลับครับแต่ผลงานปีนี้ต้องบอกว่าเอาบวกครับต่ำกว่ามาตรฐานมากๆตอนนี้อยู่อันดับ สิบห้า ในตารางคะแนนของศึกบุนเดสลีกาผลงาน ห้า นัดหลังสุดนะครับสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับส่วนดอร์ทมุนด์ครับต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ครับฟอร์มมาดีเหลือเกิน ห้า นัดหลังสุดนะครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวแพ้ให้กับบาเยิร์นไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับและผลงานครับต้องบอกว่าสามารถเก็บชนะได้เป็นกอบเป็นกำตอนนี้อยู่อันดับ สี่ ของตารางซึ่งวันนี้ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะแข่งก่อนนะครับต้องการสามคะแนนมากๆเพื่อไล่บี้จ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกให้ได้ครับเรียกได้ว่าต้องสร้างความกดดันกันก่อนและวันนี้เงื่อนไขของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับต้องการเพียงแค่ชนะหนึ่งประตูก็จะได้ชูกำปั้นครับและถ้าใครดูกระแสต่างประเทศครับจะเห็นได้ว่าวันนี้ครับดอร์ทมุนด์ครับกระแสขยับขึ้นมากๆครับซึ่งการที่กระแสขยับขึ้นแบบนี้มีโอกาสครับที่ดอร์ทมุนด์จะไปบุกคว้าสามคะแนนกับเอาบวกได้อย่างแน่นอนครับและลบล้างความผิดหวังในฤดูกาลที่แล้วที่แพ้ไปและกลับครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ดอร์ทมุนด์ครับคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ระหว่างเคตาเฟ่นะครับทีมอันดับสิบเจอกับคิโรนาทีมบ๊วยของตารางลาลิก้าสเปนผลงานปีนี้ครับต้องบอกว่าคิโรนาครับต่ำกว่ามาตรฐานมากๆครับเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ครับมีแต่แพ้กับเสมอเก็บชัยชนะแทบไม่ได้เลยครับส่วนเคตาเฟ่ต้องบอกปีนี้ฟอร์มมาดีเหลือเกินห้านัดหลังสุดนะครับหลังจากที่ชนะใครติดต่อมาสามนัดสองนัดล่าสุดครับก็สามารถกลับมาเรียกความมั่นใจชนะสองนัดติดต่อกันแล้วและวันนี้ครับกระแสต่างประเทศนะครับให้เจ้าบ้านอย่างเคตาเฟ่นะครับดูดีกว่าแบกน้ำหนักมาที่ปอปาตากลมเท่านั้นซึ่งวันนี้ครับผมเชื่อได้เลยว่า คิโรนาที่ฟอร์ม drop ๆมากๆนะครับมีโอกาสที่จะถึงขั้นตกชั้นเลย ยังเรียกความมั่นใจฟอร์มเก่งในฤดูกาลที่แล้วกลับมาไม่ได้ ซึ่งเคตาเฟ่นะครับเล่นในบ้านไว้ใจได้เสมอครับ วันนี้ผมมองว่าเคตาเฟ่ครับจะไม่แพ้คิโรนาเป็นอย่างน้อยครับ อยู่คิโรนาครับบอกได้ว่ามีโอกาสที่จะแพ้อย่างสูงมากๆ เลือกเชียร์ไปที่เคตาเฟ่ครับปิดประตูแพ้อย่างแน่นอนลุ้นว่าจะชนะหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าเสมอครับถูก็หายแต่ถ้าชนะก็ได้ชูกลับบ้านครับสองทีมน่าเชียร์นะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเคตาเฟ่จะสร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลเดย์กันแน่นอน และใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับ ก็อย่าลืมครับ กดมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลเดย์หรืออีกหนึ่งช่องทางแอดไลน์ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้ารับรองสุดประทับใจไปกับแจ็คบอลเดย์กันแน่นอน ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบอลบอลทูเดย์เลย